สวัสดีค่ะ Morning นะคะ นี่ก็ไลฟ์แรกกับเช้านี้นะคะ กับ Trinity Clinic นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูสาวสวยเพียงแค่ 14 วันเท่านั้นเองนะคะ จมูกเนี่ยสวยพุ่งมากนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวน้องฟ้าจะให้ดูรูปเก่าของคุณพี่เขาก่อนนะคะ ของพี่เขาเนี่ยทรงจมูกมาดีเลยมาสวยเลยนะคะ แต่ว่ามีฮัมตรงนี้หน่อยนะคะ แล้วก็ปลายจมูกตกนะคะ แล้วก็ตรงหัวตาเนี่ยจะ ไม่มีมิตินะคะ พี่เขาก็มาทำการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเสริมจมูกเสริมครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เสริมครั้งแรกนะคะ สวยมากทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูเลยนะคะ 1 2 3สวัสดีค่ะคุณนุ่น
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยทำไมถึงเลือกให้ Trinity Clinic ดูแลคะ
นี่ศึกษาเองเลยค่ะแล้วก็ดูมาหลายที่แหละ แล้วก็ดูอันนี้ดูเองเลือกเองไม่ได้มีใครแนะนำ
นานไหมคะคุณพี่แบบกว่าจะตัดสินใจที่จะทำ
2-3 เดือนได้ค่ะเพราะว่าจองไว้นานแล้ว ค่ะ จองก่อน แล้วก็หาเวลามาเพราะว่าเราติดเลี้ยงลูก
เรายังมีลูกเล็กอยู่ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่มีปัญหาอะไรไหมคะ เราทำไป 14 วันเนี่ย การใช้ชีวิตการเลี้ยงลูกหรือว่าการปฏิบัติหน้าที่ความเป็นแม่ค่ะ
ไม่เลยค่ะปกติกลับไปวันแรกก็เลี้ยงลูกเหมือนเดิม
เลี้ยงลูกเหมือนเดิมใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะแค่การเรื่องการกระแทกแค่นั้นเอง
ดูแลตัวเองหลังทำยากไหมคะคุณลูกค้า
ไม่ยากค่ะ ก็คือทำความสะอาดแผล ค่ะตามที่คุณหมอแนะนำ
ก็คือใช้เป็นเทคนิค NTLT นะคะ คุณลูกค้าเราจะให้ดูก่อนนะ ว่า พี่เขาเนี่ยตรงหัวตามีความลึกลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ มีฮัมนะคะ แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยจะตกนะคะ อันนี้ก็ 14 วันเท่านั้นเอง บวมช้ำเยอะไหมเหมือนไม่บวมไม่ช้ำเลยคุณพี่
ไม่เลยค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่า
มือบางมากค่ะ
เรียวแล้วอะเริ่มรัดแกนแล้วอะคุณพี่
ใช่ค่ะไม่เขียวไม่ช้ำใช่ไม่ค่ะ
ไม่เขียวไม่ช้ำไม่บวม แล้วเราดูแลตัวเองยังไงคะหลังที่เราทำไป
ก็ประคบเย็นค่ะ
ประคบเย็น
ทานยาทำความสะอาดแผล3 เวลาแค่นี้เองค่ะ
ก็คือการดูแลตัวเองนี่ยังต้องนอนหมอนสูงอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะนิดนึงแต่ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยแล้ว
แอบนอนตะแคงหรือยัง
นอนแล้วค่ะ
นอนแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งนะหนูขออีกสัก 2 อาทิตย์
<laughs> นอนแข็งไปแล้ว
ได
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวลองดูหน้าตรงกันหน่อยนะครับดูหน้าตรงกันหน่อย
้ เดี๋ยวดูหน้าตรงกันนะคะ
ครับสวยเลย แล้วก็ดูอีกข้างหนึ่งนะไปดูอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวคุณลูกค้ามองกล้องนะครับ โอเคเดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งนะเป็นไงสวยไหม
สวยค่ะ
นี่นะคะเราจะเห็นได้ว่าหน้าตรงของคุณลูกค้าเนี่ยไม่มีมิตินะคะ เราให้ดูรูปเก่าก่อนแต่พอเรามาเทียบกัน โอเคนี่เป็นเคสเสริมใหม่นะคะ คือสวยมาก
ครั้งแรก
พึงพอใจเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
ให้10ค่ะ
ให้10เลยนะคะ โอเคค่ะหนูอยากจะ ขออนุญาตนะคะแบบไม่มี filter no filter นะคะ พุ่งมาก โอเคหนูอยากจะให้ฝากถึงคนที่กำลังลังเลอยู่หน่อยค่ะ
โอ้ยไม่ต้องลังเลเลยค่ะไม่เจ็บเลยใช่ค่ะแล้วก็ไม่เขียวไม่ช้ำค่ะ หมอน่ารัก
ที่ไม่เขียวไม่ช้ำนะคะ เพราะว่าเรามีเทคนิค การฉายแสงลดบวมก่อนที่จะผ่าตัดนะคะทำให้การบวมช้ำเนี่ยน้อยมาก หรือว่าบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะไม่บวมไม่ช้ำเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวให้พี่เขาไปพักผ่อนกันดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊าย
ครับ
ค่
บาย
บ๊ายบายครับ
ะ